สวัสดีค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์นะ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่ ไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้แสดงว่านี่คือดวงชะตาของคุณในครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 ต้องบอกว่าครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 นะชีวิตของคุณต้องบอกว่าแต้มบุญสูงแต้มบุญแรงดูเหมือนหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จมีแต่คนเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองยิ่งขยันยิ่งรวยมีโอกาสเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วก็มีออร่าราศีของเศรษฐีด้วยนะ หากคุณหางานอยู่ได้งานแน่นอนนะแล้วเป็นงานที่คุณจะได้โอกาสทางการเงินเยอะด้วยถ้าเกิดคุณทำงานอยู่แล้วหรือทำธุรกิจอยู่แล้วต้องบอกเลยมีโอกาสเจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตานะผลักดันส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะถ้าทำธุรกิจลูกค้าลูกหาก็จะรักมากยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งขยันยิ่งรวยเนาะ มีโชคมีลาภนะจากความการกระทำของคุณเพราะฉะนั้นขยันเข้าไว้รวยแน่นอนนะคะ ส่วนถ้าเกิดเรียนอยู่นะก็ต้องบอกเลยมีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในช่วงเวลานี้นะคะอะไรที่ติดค้างไว้มีโอกาสที่จะคลี่คลายได้มีเงินถุงมีเงินถังมีเงินเก็บนะช่วงนี้ในการเงินต้องบอกเลยครึ่งเดือนหลังนะคนที่เกิดในวันศุกร์ครึ่งเดือนหลังนะ การเงินจะดีมาก เงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสายมีเงินเก็บมีเงินถุงมีเงินถังมีคนเอาเงินเอาทองเอาทรัพย์เอาสินมาให้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจริงๆแอบมีโอกาสแอบมีคนแอบชอบด้วยนะคะถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนก็เช่นเดียวกันนะคะ มันเหมือนคุณจะถือไพ่เหนือเขาและมีโอกาสที่เขาอาจจะ take action อะไรบางอย่างให้มันเกิดความชัดเจนมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโอกาสที่เขาจะหึงหวงห่วงคุณมากในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันถ้ามีคู่อยู่แล้วช่วงนี้แฟนจะหึงหวงห่วงหนักมากเพราะว่าเสน่ห์มาออร่าเกิดนะคะทั้งมันจากภายในของคุณแล้วช่วงนี้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จด้วยมันทำให้เสน่ห์ของคุณรุนแรงมากทำให้แฟนนะหรือคนคุยหึงหวงห่วงคุณหนักมากและอาจจะ take action อะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อ แสดงความเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้เช่นเดียวกัน สรุปอีกทีนะคนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกเลยครึ่งเดือนหลังมกราคม 2567 จะเป็นช่วงเวลาที่คุณหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงมีโอกาสคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาชีวิตจะโดดเด่นเด่นดังเด็ดดวงนะคะแล้วก็เป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนทั้งในเรื่องของการงานการร่วมธุรกิจด้วยกันแล้วก็ในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ